มันได้ผิดพลาดพลั้งก็ยังบ่แม่นของธรรมให้ทานไล่ลืมเสียอย่าได้จำเอาไว้ มันได้เป็นธรรมแท้ของจริงจำจื้อคือยังกินหมากไม้ขนุนนี่มองมัน เขาก็กินแต่เนื้อเหลือแต่ทั้งในบ่แม่นกินทั้งเบิดเปลือกมันเอาถิ่ม อันนี้ ฉันใดแท้ธรรมคือปุนเปรียบกันแล้ว เขาก็จำตั้งแต่ขอธรรมนั่นบ่อนจังสละละกะโยมเอ๋ย อ่ะ อนุโมทนาบุญนำ เฮ็ดมื้อนี้เว้าเรื่องอาหารของจิต สิเปรียบเทียบสู่ฟังสิพอสิได้ยินบ่ อาหารของจิตกับอาหารของกาย กินต้องถ่ายถอนเอาคือกันนี่ยายทั้งกินทั้งเอาเข้าเอาออกพร้อมกัน ร่างกายคนเฮาต้องกิน แต่ว่าจิตมันก็กินอาหารคือกันนี่ จิตนี่มันเป็นสิ่งที่สิ่งที่เฮารับรู้นั่นล่ะ สิ่งที่เฮารับรู้มันเป็นผัสสะ หรือว่าเอามากระทบนั่นล่ะยายเอามากระทบตาเฮาก็เห็นรูปนั่นล่ะ ตาเฮาเห็นรูปหูได้ยินเสียง สิ่งหมู่นี้มันจะเป็นสิ่งที่เฮาบ่ค่อยเข้าใจ ฟังยากขนาดนี้ยาย เรื่องพวกหมู่นี้ มันเป็นเรื่องจังเฮาบอกง่ายๆว่า ตาได้เห็นรูป ตาได้เห็นรูปหูได้ยินเสียง ดังได้ ดมกลิ่นนั่นแหละ ดังได้ดมกลิ่นลิ้นได้รับรสมันก็ ไปเรื่อยๆของมันนั่นแหละ กายได้สัมผัสไปมันก็เกิดธรรมอารมณ์มามันก็เกิดทุกข์เกิดทุกข์นั่นแหละ เฮาก็สิมีความอยากได้ความอยากดีความปรารถนาเรื่องต่างๆมันก็ดี มันเป็นของการทำงานของปฏิจจสมุปบาทการทำงานของวัฏฏะ วัฏฏะความบ่รู้หรือบ่รู้จบมันน่ะนะ หาบ่ออก คันผู้บ่มีปัญญานี่หาปองออกบ่ได้ มันได้ขังอยู่ในนี่ล่ะ คืออย่างเด็กน้อยเฮาเลี้ยงซ้ำเฮานี่จิตเฮานี่ซ้ำเลี้ยงเด็กน้อยเด้ เด็กน้อยมันบ่รู้จักกินอิหยังนี่ยาย มันรู้จักเหม็นรู้จักเผ็ดรู้จักร้อนรู้จักหนาวอยู่บ่เห็นบ่ เออจิตเฮาคือกัน เฮาต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้ต้องรู้จักคัดรู้จักแยก เวลาสิกิน เนี่ยคือเบิ่งโทรศัพท์นี่ยายนี่ โทรศัพท์นี่มันเบิ่งเฮาหรือเฮาเบิ่งมัน เฮากินอาหารโดยที่เฮาบ่รู้จักว่าเฮากินอาหารโดยที่ว่าบ่รู้จักว่า อาหารสิ่งมื้อที่เฮาเบิ่งอยู่นั่นมันเป็นโทษกับเฮาบ่เป็นเรื่องความโกรธความโลภความหลงบ่หรือเป็นคุณงามความดีคุณงามความดีนี่ก็จังซี่ล่ะยายฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งสมาธิการเจริญภาวนา อ่ามันเบามันสำบายมันหาที่ระบายออกเฮานั่งคุยอ่าเสวนาธรรมหรือการคุยธรรมะเพื่อหาทางระบายออกหาคนนั่งคุยเรื่องระบายเรื่องอารมณ์ ต่างๆสิ่งที่เฮาได้รับรู้มานั่นน่ะสิ่งที่เฮารับมาทางเสียงทางหยัง มามันก็เป็นทางออกแล้วก็ทางเข้าหาที่ระบายของมัน ถ้าเราฝึกดีๆแล้ว ความอยากความทะยานอยากความอยากเป็นอยากได้ ความบ่อยากได้อยากมีหยังต่างๆมันสิรู้จักวางรู้จักลดรู้จักละของมันเอง สิ่งต่างๆคันเฮาบ่ฝึกมันก็บ่เข้าใจเด้เรื่องพวกนี้ เวลามันเข้ามาเฮาก็ปล่อยไปมันก็สิปรุงคือ <coughs> โอ้ซื่อคืออาหารเอาเอาเอาอาหารเข้าครัวน่ะล่ะยาย เอาอาหารเอาไปปรุงนั่นน่ะเก็บอาหารเข้าไป เก็บเข้าไปแล้วก็ไปเฮาก็ได้อาหารเข้าไปแล้วไปยัดใส่ตู้ เฮาก็ยัดใส่ใจไว้นี่ยัดไว้ แต่ว่าคันอาหารอยู่ในตู้มันเฮาบ่เฮ็ดแบ่งปันเจือจานพี่น้องได้ปลาคอใหญ่มาจากโตเห็นว่า เฮาก็มายัดใส่แต่ในตู้บ่ บ่ไปเป็นเห็นอิหยังแพ้ไปใส่เกลือใส่หยังเสียนะ เฮาก็บ่ได้เก็บรักษาได้โดนน่ะนะแต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันสิได้กินได้เอาไปกินโดนๆนั่นบ่ล่ะเฮ็ดแจกพี่แจกน้อง เฮาได้ต้มปลาคอใหญ่เพิ่นอาจสิได้คนละซองมาแบ่งให้เฮาน่ะนะเฮาได้อันนั้นอันนี้ได้ต้มไก่เฮาสลับอาหารกันน่ะนะการแลกเปลี่ยน มันก็สิเป็นให้เฮ็ดให้ข้อคิดให้เฮาได้หลายๆด้านน่ะนะก็ซั่นเฮาก็สิบ่เข้าใจว่าเรื่องต่างๆหมู่นี้การได้ยินได้ฟังหมู่นี้เฮาก็สิมาเกิดเกิดทางจิตนี่เพื่อให้เฮารู้รู้ทัน หนึ่งการรู้ทันการวางเฉยบ้าง การบ่ตัดสินน่ะนะเบิ่งแล้วบ่ตัดสิน แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดให้จิตนี่ ให้มันรู้ก็มีเจ้าของนั่นล่ะ ผู้สอนก็คือเป็นสตินั่นล่ะคือเฮาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจังซี่แหล้ว คันเฮาบ่มีสติก็ บ่มีเสียก สนเข้ามันไว้ เบิ่งมันกินต้นสองต้นก็ดึงเอาแส้ตีไว้จังซั่นนะบ่ซั่นก็ คันปล่อยมันเลยมันบ่มีเสียกบ่มีเขาบ่มีหยังสนก็ไว้มันกินมันทงแล้วแม่นบ่ เด็กน้อยคือกันเวลามันดื้อมันก็ไปกินเฮากันคันเฮาบ่เฝ้าบ่เตือนบ่แนะนำบ่น่ะมันก็ไปกับกินอาหารแบบบ่รู้เรื่อง มันก็ต้องรู้จักพักผ่อนนำแน่ กินเฮาก็ต้องรู้จักพักผ่อนนี่บ่แม่นทำงานรับอย่างเดียวเด้ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันเบาจิตเบาใจคือยังพาสวดนั่นละ ละบาปบำเพ็ญบุญนั่นน่ะ สร้างบุญสร้างกุศลเฮ็ดให้จิตมันเบาว่างสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสุปสัมปทาสัจจิตตปริโยธัมมนังนั่นเป็นหัวใจ เราเฮากินเฮาก็หาที่สงัดนำแน่กินแล้วแล้วเฮาก็หาที่พักผ่อนได้ มันก็เป็นเรื่องของจิตเนี่ยมันเว้ายากอยู่ได้ยายเรื่องของจิตเรื่องผัสสะนี่มันเกิดขึ้นเฮาต้องคอยสังเกตเบิ่ง มโนสัญญานี่เฮาต้องเกิดเวลามันผัสสะเวลามันกระทบมาเนี่ยเฮาต้องเบิ่งต้องเข้าใจมันน่ะนะสร้างความเข้าใจเพราะว่าประสบการณ์จริงเท่านั้นเนี่ยจึงสิสอนได้ มีสติมีสมาธิมีปัญญามาตัด เพราะว่าองค์ธรรมหมู่นี่ มันสิเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เอาศีลมาอบรมสมาธิสมาธิมาอบรมปัญญามันวนไปเวียนมาอยู่เพราะปานนี้ล่ะใส่เกื้อกูลซึ่งกันและกันคือกันเฮามาเฮ็ดทานจังซี่น่ะมาเกื้อกูลมันก็สิสร้างบุญญาบารมี แรกๆเฮาก็ทานไปธรรมดาต่อไปก็ทานสะสม สะสมแล้วสร้างปล่อยละปล่อยวางเป็นปรมัตถะ มันก็สิขึ้นมาเฮ็ดไปมันเข้าใจไปนำดอกคอยเอาโมทนาบุญนำมื้อละเล็กมื้อละหน่อยมื้อนี้เอาเรื่องผัสสะ เรื่องอาหาร อาหารทั้งที่เราได้รับมานั่นแหละ ก็มีน้ำก็เอาน้ำมากรวดน้ำรับพรเป็นภาษาบาลี